การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ รอบการประเมินวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน นายพลพัฒน์ธีรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบากัน นายอภินันท์บุรินทร์กุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย นางสุภาเอ่งชวน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางมิตรภาพที่ สี่สิบสี่ ข้าพเจ้า นางสาวบุหงาเกตแท่น เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ ยี่สิบเก้า ปี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันตำแหน่งครูคศหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อายุราชการ สาม ปี สิบ เดือน ด้านการสอน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม สิบ คาบ คณิตศาสตร์ ห้า คาบ ศิลปะ หนึ่ง คาบ การงานอาชีพ หนึ่ง คาบ หน้าที่พลเมือง สอง คาบ ต้านทุจริตศึกษา หนึ่ง คาบ ชุมนุมการละเล่นเด็กไทย หนึ่ง คาบ แนะแนว หนึ่ง คาบ กิจกรรมลูกเสือ หนึ่ง คาบ ซ่อมเสริมและห้องเรียนป เจ็ด สี่ คาบ ทักษะอาชีพและทักษะชีวิต สาม คาบ นันทนาการกีฬา หนึ่ง คาบ คุณธรรมจริยธรรม สอง คาบ รวมชั่วโมงสอน สามสิบสาม คาบต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตร พัฒนาหลักสูตร ตามมาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินการใช้แผนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ โปรแกรมสำหรับสร้างอีบุ๊ก งานนำเสนอสื่อ PowerPoint สื่อออนไลน์ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ แบบฝึกหัด การทำงานเป็นทีม การสังเกต การตรวจงาน ใช้ข้อสอบแบบเน้นการปฏิบัติจริง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การสัมภาษณ์ ติดตาม ให้คำปรึกษา วิจัยในชั้นเรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน สาม ส สอง เอส สะอาด สะดวก สบาย ได้ความรู้ ได้เรียนรู้ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ มีความกตัญญู รู้จักการให้ มีจิตอาสา ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ด้วยระบบออนไลน์ เอส ซี ซี แอล ข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล บันทึกการมาเรียน บันทึกคะแนนของผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ออกเยี่ยมบ้าน ติดตาม ดูแล ส่งเสริม ประสานผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนพัฒนาแก้ปัญหา สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการ การทดสอบยกระดับคุณภาพผู้เรียน งานกลุ่มสาระ วันภาษาไทย งานอื่นๆของสถานศึกษา งานด้านการบริหารงานงบประมาณ งานพัสดุและสินทรัพย์ งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานต่างๆ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การอบรมสัมมนา รูปแบบออนไลน์ สามจุดสอง ส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ประชุมกลุ่มสาระ การเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน ทั้งในและนอกสถานศึกษา สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย สภาพการจัดการเรียนรู้ จะทำอย่างไรให้นักเรียนที่ตนรับผิดชอบได้อ่านออกเขียนได้เหมือนกับเด็กทั่วๆไป ครูจึงคิดหาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาการอ่าน การเขียนได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป วิธีดำเนินการ รู้จักส่วนประกอบของคำ เข้าใจส่วนประกอบของคำ อ่านออก เขียนได้ แต่งประโยคสู่การเขียนอิสระ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ก่อนเรียน หกสิบหกจุดหกเจ็ด หลังเรียน แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน